สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 16 มกราคม 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม ก็ต้องขอโทษ FC พี่น้องนะครับผม แอดมินเสียงไม่มีเลยนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 13 นะครับผม สำหรับวันที่ 13 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 7 วิ่งรูด 1 กับ 9 นะครับผม เลขที่ออก 385 319 นะครับผม 38 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม และก็ 53 ล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 319 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม ก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมสำหรับ 19 แอดมินให้อยู่ที่ 719 แล้วก็ 315 ผิดไปอย่างละแต้มนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 16 เลขในตารางจะมี 319 752 นะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 3 วิ่งรูด 5 กับ 9 สำหรับ 3 นะครับผม 32 34 36 39 นะครับผม แล้วก็ 37 สำหรับ5 51 52 54 59กับ56นะครับผม ก็ระวังด้วยนะครับผม9กับ6สำหรับ9 90 92 94 96นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม31 57แล้วก็98นะครับผม สำหรับเบิ้ลตามตัวเลยนะครับผม33 55แล้วก็99นะครับผม สำหรับ3ตัวนะครับผม937แอดมินจะจับในตารางด้วยนะครับผมสำหรับ ชุด3ตัวนะครับผม คือ712นะครับผม354 192แล้วก็359นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 16 มกราคม 2566 นะครับผม 3 คือเม็ดเดียวนะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผม ชอบค่อยตามนะครับผม วิ่งรูด 5 กับ 9 สำหรับ 3 36 39 นะครับผม 37 34 ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับ 5 5 6 5 9 นะครับผม 54 51 9 มี 96 92 94 ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับในชุดกัน 3 1 5 7 9 8 ชอบค่อยตามนะครับผม เบิ้ล 3399 สำหรับในชุด 3 ตัวนะครับผม 712 354 359 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ